เดี๋ยวคลิป EP นี้มีของดีมาแจกอีกแล้วครับ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการล็อก FPS นะครับ ในคลิปนี้จะขออนุญาตเฉพาะคนที่ใช้การ์ดจอ NVIDIA นะครับ ใช้การ์ดจอ NVIDIA ทำไมเราถึงต้องล็อก FPS ที่เราต้องล็อก FPS เพราะว่าเราล็อกไม่ให้การ์ดจอมันทำงานหนักเกินไป แล้วก็ให้มันเสถียรในเวลาที่เราเล่นเกมนะครับ เพื่อให้มันภาพมัน smooth ขึ้นไม่ปวดหัวอะไรอย่างนี้ แล้วก็วิธีการก็คือนะครับ เราก็คลิกขวาตรงหน้าจอเปล่าๆนะครับ แล้วก็มาตรงที่ NVIDIA Control Panel อันนี้ผมเปิดหน้าเกมไว้อยู่นะครับ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นิดนึง แต่ให้มาสนใจที่หน้าต่างนี้นะครับ ให้เรามาคลิกตรงที่ Manage 3D Setting ตรงนี้นะครับ พอคลิกมาแล้วก็จะได้หน้านี้ขึ้นมานะครับ ในหน้านี้ข้างบนมันก็จะมีอยู่ 2 แถบนะครับ แถบ Global Setting กับแถบ Program Setting ให้เรามาติ๊กตรงแถบ Program Setting นะครับ พอติ๊กมาตรงนี้แล้วนะครับ เราก็กดคำว่า Add นะครับ แล้วก็เลือกเกมที่เราต้องการล็อก FPS นะครับ เดี๋ยวรายชื่อเกมมันก็ขึ้นมาเองนะครับ ถ้าเราหาเกมของเราไม่เจอ เราก็กดไปที่ Browse นะครับ แล้วก็ไปยังตำแหน่งเกมที่เราได้ติดตั้งไว้นะครับ อันนี้อีกวิธีหนึ่ง ส่วนในคลิปนี้ผมจะมาล็อก FPS ของเกม Ark นะครับ นี่ก็จะเป็น shooter เกมนะครับนะแต่ถ้าใครเป็นเกมอื่นอย่างเกม SCUM ก็เรียก SCUM ตรงนี้เฉยๆเลยก็ได้นะครับ ผมเอาเกม Ark นะผมก็กดเลือกของเกม Ark Shooter Game แล้วกด select โปรแกรมไปนะครับพอเรา select โปรแกรมตัวเกมแล้วเราก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ scroll เมาส์ลงมานะ หาคำว่าตรงนี้ครับ Max frame rate นะครับ ก็ให้เรามาเลือก frame rate ตรงนี้นะครับ อันนี้สามารถเลือกได้ตั้งแต่ 0 ถึง 1000 frame rate เลยแต่ว่าให้เรามาติ๊กตรงนี้แล้วก็ใส่เลข 30 ลงไปนะครับ ล็อกไปที่ 30 ก็พอแล้วนะครับกดโอเคฮะ ก็แค่นี้เองเลยครับ แค่นี้เลย แต่ว่าตัวเกมเราก็ถ้าเราเล่นอยู่เราต้องออกเกมเข้าใหม่นะครับ ถ้าไม่ออกเกมเข้าใหม่เฟรมก็จะไม่เปลี่ยนให้นะครับ ก็คือตอนนี้ในเกม Ark ของผมมันจะเป็น 30 เฟรมนะครับ นี่ล็อกไว้ที่ 30 เฟรมครับ ภาพก็จะเห็นแบบ ถ้าคนมองออกครับ มันก็จะไม่ลื่นนะ มันก็จะมีหน่วงๆหน่อย กระตุกกระตุกหน่อยนะฮะ แล้วก็ไม่ค่อยชัด ไม่ค่อยชัดเพราะอะไร ไม่ค่อยชัดเพราะว่าผมปรับสเกลลงนะครับ ปรับความคมชัดของตัวเกม อันนี้ ที่ต้องการให้ปรับเพื่อที่จะใช้กับโปรแกรม Lossless นะครับ ใครที่สเปคเครื่องที่ไม่แรงมาก และเกมมันกินทรัพยากร สูง บางคนเอาไปใช้กับเกม GTA อะไรอย่างนี้นะครับ GTA 5M แล้ว เจอ mod เจอคนเยอะๆ FPS drop อะไรอย่างนี้ครับ ก็ใช้งานได้แบบนี้ ทีนี้เราก็เปิดโปรแกรม Lossless Scaling ขึ้นมานะครับ ในตัวโปรแกรม Lossless Scaling นะครับ ก็จะปรับ เป็น Full Screen นะครับ ตรงนี้ Full Screen แล้วก็ LS1 นะครับ LS1 คือภาพสวยนะ Sharpen Performance เปิดนะครับ ตรงโหมดนี่ผมจะ ล็อก FPS ไว้ที่ 30 แต่ผมต้องการ FPS 60 ขึ้น ผมก็เลย ใช้เป็น x3 x3 ก็คือมันคูณ 3 เท่านะครับ เพราะฉะนั้น FPS ผมที่จะได้คืออยู่ที่ 90 FPS อยู่ที่ 90 ผมเอาล็อก 3 แล้วก็ Resolution Scale ก็ปรับเป็นตรงนี้นะครับ ก็จะได้frame rate ที่ลื่นไหลแล้วก็ภาพที่ชัดขึ้นนะ แต่อีกอย่างที่เราต้องตั้งค่าก็คือในตัวเกม เราต้องตั้ง resolution scale ให้มันต่ำลงนะครับ อันนี้ผมใช้เป็น Full HD จอ Full HD ก็กด ESC มาตั้งค่า Option นะครับ ไปที่ นะครับ Resolution นะครับ เกมอื่นๆก็เหมือนกันนะครับ ที่เราสามารถตั้งเป็น Windows Borderless หรือว่าโหมด หน้าต่างแบบเต็มจออะไรแบบนี้ได้นะครับ ก็สามารถตั้งสเกลพวกนี้ได้ อันนี้จาก Full HD ผมตั้งมาอยู่ที่1024คูณ167ที่เราต้องตั้งตรงนี้เพราะว่าเพื่อให้มันกินทรัพยากรน้อยลง แล้วก็มันก็จะ render ภาพได้เร็วขึ้น พอมัน render ภาพได้เร็วขึ้น แต่ภาพมันไม่ชัด ภาพมันจะดูแตกๆ มันก็จะดูแตกๆแบบในตัวเกมนี้นะครับ แต่ด้วยความที่มัน smooth มันทำให้เวลาเราเล่นเกมลื่นขึ้น บวกกับถ้าเราใช้โปรแกรม Lossless Scaling มา scale มันเนี่ย ภาพจะคมชัดขึ้นไปหลายเท่า แล้วก็เกมลื่นขึ้นครับ ทีนี้ผมจะสเกลให้ดูนะครับ จากการตั้งค่าทั้งหมดเสร็จแล้วครับ ก็กดสเกลตรงนี้ แล้วก็ ติ๊ก ตัวนี้นะครับ พอเราติ๊กตัวเกมแล้ว ปุ๊บ FPS เห็นไหมคุณเห็นภาพไหม ครับ ภาพต่างกันเลยนะครับ ความคมชัดชัดขึ้น แล้วก็ ดูใบหญ้าก็ได้นะครับ นี่ผิวไหวขึ้น มันเป็น AI ครับ มันเป็นการ gen frame ของอันนี้ ดูผมหันกล้อง จะเห็นอยู่มุมซ้ายนะครับ เฟรมจริงๆก็คือผมล็อกไว้ที่ 30 แต่เฟรมที่มัน gen มามันได้ 90 นะครับ คือเฟรมที่ผมกำลังใช้อยู่ตอนนี้ หรือที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้คือ 90 เฟรมนะครับ นี่ แล้วก็ภาพก็ชัดขึ้น แบบนี้นะครับ เราจะพาไป ย้อนดู จะเห็นว่า มันไม่กระตุกเลย มันไม่ ภาพแตกเลยนะครับ อันนี้ผมหัน เร็วอยู่นะครับ ภาพมันก็ไม่ได้เป็นวุ้นนะ แต่ไม่ถึงว่าเราจะหันภาพเร็วขนาดนั้น ถ้าหันภาพเร็วแบบว่าแบบเร็วจริงๆอ่ะ ภาพมันจะเป็นวุ้นเพราะว่า AI มัน ประมวลผลไม่ทันนะครับผม ประมวลผลเฟรมไม่ทัน เนี่ยภาพเป็นวุ้นเป็นยังไงเดี๋ยวผมให้ดู ภาพเป็นวุ้น ถ้าคุณหันกล้องเร็วเกินไปแบบเกินไปจริงๆอ่ะ มันจะเป็นวุ้นยังไงคอยดูนะฮะ เนี่ยเห็นไหมครับ เป็นวุ้นอย่างนี้เลย แล้วคุณก็จะมึนหัว นะครับ แต่ว่าผมล็อกไว้ที่ 30 FPS FPS ที่เจนมาได้ 90 ผมถือว่าโอเคแล้วครับ อันนี้คือ ไม่เป็นวุ้นแล้วก็เล่นเกมได้ลื่น นี่ เกม ARK ถ้าจะได้กลับมาเล่นเหมือนเดิมเพราะว่า มันลื่นแล้ว นี่ฮะ ครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับสำหรับเกมที่ใครอยากจะเล่นนะครับผม นี่ล็อค FPS สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ